ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะค่ะกสิมาเฮ็ดของหวานสาคูนะคะ สาคูน้ำกะทินะคะ แยกกันเนาะค่ะให้เมืองนะคะ ส่วนผสมกสิมีเนาะค่ะ เกลือไว้สำหรับใส่น้ำกะทิเนาะค่ะ อันนี้มีกะทิเนาะค่ะกะทิก็ได้มากะทิอัมพวาเนาะค่ะ ขวดหนึ่งแล้วก็สาคูแม่คิมสิใส่เป็นสาคูเม็ดใบเตยเนาะค่ะ มันมีสีเขียวอยู่แล้วก็เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ แล้วก็มีน้ำตาล ส่วนผสมมีน้ำตาลเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลทรายขาวเนาะ ค่ะ ส่วนผสมกะเฮากะปริมาณกันนะคะกับ สาคูกับน้ำตาลนะคะซิมเอาเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามักหวานแห้งกะใส่น้ำตาลหลายเอาส่ำนี้กะเฮากะมาเตรียมเนาะค่ะน้ำสำหรับไว้แช่สาคูล้างสาคูจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็มีน้ำสำหรับที่สิต้มเฮ็ดสาคูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะสาคูเนาะค่ะกะแกะปากถุงสาคูเนาะกะเอามาแช่น้ำไว้ก่อนเนาะค่ะ บ่ต้องแช่เนาะคิมว่าถ้าแช่น้ำเดี๋ยวมันสิเละเนาะค่ะ เอามาผ่านน้ำแล้วก็ไปเทกรองออกเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้แม่คิมกสิกรองผ่านน้ำออกให้เม็ดสาคู ล้างสาคูคล้ายๆว่ากับเฮาล้างสาคูไปในโตเนาะค่ะ แล้วก็ผึ่งไว้จักหน้อยหนึงรอน้ำเดือดเนาะ ค่ะบรรยากาศตอนนี้เนาะค่ะเฮ็ดอยู่ทงนาเนาะเดี๋ยวเฮารอให้สาคูเซตโตก่อนเนาะค่ะให้น้ำที่เฮาผ่านการล้างสาคูบ่ต้องไปซาวบ่ต้องไปคนอิหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวสาคูเขาสิแตกโตออกสิบ่เป็นเม็ดเนาะ เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะบ้านนาเฮาเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็คือน้ำตาลเนาะค่ะ น้ำตาลทรายขาวเนาะค่ะ เทไว้ใส่ถ้วยเนาะค่ะ พักไว้เพื่อที่สิเตรียมเฮ็ดน้ำกะทิเนาะแต่ว่าขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนจักหน่อยเนาะ ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศของทุ่งนาเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่คิมสิตั้งน้ำแล้วก็เฮ็ดเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วเนาะน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่สาคูลงไปค่ะ สาคูลงไปเคี่ยว ค่ะนี่ค่ะ เฮาก็คนเลยเนาะค่ะ คนเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ บ่ค่อยได้พิถีพิถันมากมายเนาะ อันนี้คนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแม่ขิมสิคนไปจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันสีสันสิเป็นจั่งใด ค่ะ ต่อจากนี้เนาะค่ะ ก็เอาน้ำตาลใส่เนาะค่ะ น้ำตาลใส่แล้วก็คนเรื่อยๆ จนให้น้ำตาลเคี่ยวเข้ากันดีเนาะ กับสาคูเนาะ ค่ะเนาะ กวนไปเรื่อยๆเลยเนาะค่ะ กวนได้สักพักหนึ่งให้สาคูแตกตัวเนาะค่ะ
เหมือนเป็นแม่มด
ค่อยๆ ค่ะ อันนี้คือน้ำตาลถ้วยที่สองนะคะ พอดีว่าสาคูกะเริ่มเข้าตัวกันดีแล้วเนาะ เฮาก็ใส่น้ำตาลเพิ่มถ้วยที่สอง ชิมรสชาติเบิ่งแล้วมันบ่ค่อยจะหวานเท่าใดเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็ต้องไปใส่กะทิ กะทิก็สิเค็มๆหน่อยๆ ก็สิตัดกันเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็ตั้งมาวางไว้ก่อนเนาะค่ะ ให้พักให้เย็นโตก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดน้ำกะทิต่อเลยค่ะ ค่ะ นำกะทิลงใส่หม้อเนาะ อันนี้คือเคี่ยวน้ำกะทิเพื่อไปใส่ของหวานนะคะ เฮ็ดแยกหม้อไว้เนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดรวมกันค่ะ ค่ะ ต่อไปเนาะค่ะ ก็ใส่เกลือลงไปเนาะค่ะ เกลือประมาณ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ อันนี้เนาะค่ะ ก็ใส่เกลือเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็คน ถ้าเกิดว่ามีแป้งสาลี ก็เอามาใส่ได้หน้อยนึง แต่ว่าแม่ขิมสิเฮ็ดแบบธรรมชาติบ้านนาเนาะค่ะ มีหยังกะใส่เนาะค่ะ เพราะว่าแป้งอย่างอื่นหาก็บ่ค่อยได้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็เอาเกลือใส่แค่อย่างเดียวเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาต้องเคี่ยวกะทิให้พอข้นๆมันๆเนาะค่ะ ที่สิเอาไปใส่ของหวานสาคูค่ะ ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยเนาะ